วัยเด็กเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็น และมักจะตื่นเต้นกับการเรียนรู้ใหม่ๆ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย และบริษัทขนส่งจำกัด ได้จัดทำโครงการ อสค และบขส พาน้องเที่ยวชมฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์ค เพื่อเปิดประสบการณ์ของน้องๆเด็กด้อยโอกาสให้เกิดการเรียนรู้ใหม่ๆ ในกิจกรรมต่างๆ นอกห้องเรียน
กิจกรรมในฐานต่างๆเนี่ยก็จะให้น้องๆได้เรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับอาชีพการเลี้ยงโคนมเนี่ยแหละครับว่าเรามีความเป็นมายังไงทำอะไรกันอยู่บ้าง ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะพาไปดูกันว่าน้ำนมเนี่ยมันออกจากตัวแม่วัวมาแล้ว ไปอยู่ในกล่องแล้วไปถึงมือเราได้ยังไง ฐานถัดไปนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมฟาร์มของไทยเดนมาร์กเรา ที่ที่มีวัวเยอะๆเนี่ยแหละ
ตรงนี้คือศูนย์กสิกรรมธรรมชาติฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก
เราก็แยกเอาสีชาเนี่ยมาใส่ขวดเก็บไว้ครับหรือแยกไปใช้ได้เลย
คือเรามองว่าทุกคนเนี่ยมีทรัพยากรขององค์กรอยู่อสคมีศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงโคนม มีโรงงานผลิตนมไทยเดนมาร์กที่ทันสมัย มีสถานที่สวยงามนะครับบขสเขามีรถที่จะนำนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับเราก็ได้จับมือร่วมบันทึกข้อตกลงกัน
เราก็เลยจะพาน้องเด็กๆได้มาเปิดประสบการณ์ที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กปีนี้เราจัดทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ ส่วนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 เป็นโรงเรียนซับพริกค่ะ ซึ่งน้องๆที่มาเนี่ยก็จะได้เปิดประสบการณ์ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำค่ะ ตามเส้นทางท่องเที่ยวของฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กค่ะ
โรงเรียนบ้านซับพริกขอกราบขอบพระคุณทางโครงการนี้เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้ให้โอกาสกับเด็กๆของเรา การเรียนรู้นอกห้องเรียนเนี่ยเป็น active learning ชนิดหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลให้เด็กเนี่ยนอกจากจะได้รับความรู้แล้วเด็กก็มีความสุขเกิดความประทับใจที่จะทำมันออกมาด้วยหัวใจจริง ๆ ค่ะ เชื่อว่าโครงการนี้ค่ะจะเป็นประสบการณ์ที่ดีน่าประทับใจสำหรับเด็กๆค่ะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
สนุกครับ อยากให้ครูพามาอีกครับ ได้ไปดูชมวัวแล้วก็ได้ให้นมวัวแล้วได้มาดูม้าค่ะ นมไทยแลนด์มาร์กอร่อยมากค่ะ ดีใจครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ขอบคุณครับ
เพื่อเปิดประสบการณ์และได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ